โอเคค่ะ วันที่ 6 มิถุนายนนะคะ ก็เป็นคลิปสำหรับวันพรุ่งนี้วันจันทร์วันที่ 7 นะครับคำถามแรกก็คือ Bitcoin จะ sideway นานไหม
นาน
นานเหรอ นานเหรอ
<laughs> ไพ่ Knight of Pentacle อ่ะ คือความหมายของไพ่อ่ะ มันแปลว่านานเลยอ่ะ
อืม
โดยที่แบบไม่ต้องถามเลยอ่ะ นาน แบบ ถ้าเปิดไพ่ตัวนี้มา มันคือเหมือนในรูปเลย ม้าที่ยืนดูสังเกตการณ์แต่ว่าถือเหรียญอยู่นะ คือไม่ใช่ว่าแบบ sideway ไปแบบ จนๆนะเข้าใจความหมายป่ะ
อืม
แต่คือแบบดูสถานการณ์ แล้วก็ช่วงเนี้ยมันเป็นไพ่ Hermit เนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าแบบไพ่คนแนวสันโดษอ่ะ คือ มันจะอยู่ของมันอย่างเงี้ย
อืม
มันจะอยู่ของมันอย่างเงี้ย
อืม
เออ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีคนสองกลุ่ม พวกเจ้า <laughs> กับพวกปลาซิว <laughs> ปลาซิวที่เทขายแบบ Bitcoin ไม่รอดแล้ว Bitcoin ไม่รอดแล้ว แล้วก็ แต่ว่าไม่ได้สนใจ fundamental หรือว่าอะไรต่างๆของ Bitcoin ไม่ได้สนใจอาจจะเท Bitcoin ไม่รอดแล้ว กับพ
อืม
วกเจ้าที่แบบว่าแหละ
อืม
เขาก็เป็นเจ้าของเขาอะ
อืม
แต่ว่านานค่ะ
นาน
ไพ่มันบอกเลยว่ามันนานนะทำไมอะ
เยี่ยมเลย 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 งั้นไม่ต้องถามแล้วเนาะ เกี่ยวกับอีลอนเราจะอยากรู้ไหม
ก็ได้
อีลอนมันจะมีผลไหมมันจะมีผลอีกไหมอีลอนเนี่ย
เกี่ยวกับ BTC Elon เกี่ยวกับ BTC เนาะ
เออเออมันจะมีผลอีกไหมมันจะทำมามีผลไหมเนี่ยตกลง
ก็นี่ก็เป็น อีลอนมันเหมือนยังเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นในวงการคริปโตอะนึกออกไหม
อืม
มันก็เลยแบบพยายามที่จะแบบ explore นู่นนี่ทำนู่นทำนี่ของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งอ่ะเขาจะไปพักของเขาบ้าง
อืมจะไปพัก
จะไปเงียบปากลงบ้างอะ
เออมันก็เงียบดี
อาจจะไม่ถึงขั้นแต่คือตอนเนี้ยยังนะยังเขาก็ยังแบบ
อืม
explore นู่นนี่อะไรของเขาไปอะไรประมาณเนี้ยอยู่
อืม อืม
เออแต่ว่าใกล้ใกล้ที่จะแบบสงบลงหน่อยแหละกับ BTC อ่ะไม่มาปั่น
อืม
BTC มากไพ่ตัวนี้คือแปลว่าแบบ
อืม
ไปนอนบ้าง
อืม อืม
เออ นะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะสำหรับภาพโดยรวมของตลาด
โอเค แต่
ก็ถ้าเกิดว่าแบบ BTC มัน sideway นานอะด้วยความที่มันเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมตัวอื่นๆอะเอาคอยอื่นๆไพ่ตัวอื่นๆมันจะก็จะกราฟค่อนข้างใกล้เคียงกับ
อืม อืม
BTC นะคะ
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูทีละตัวกันเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
อ่ะ
แต่ระหว่างนี้นะคะ
อืม
นิกกี้ได้ทำ sticker เกี่ยวกับโลกคริปโตไว้ด้วยนะคะ ชื่อ Crypto Kids นะคะใน LINE เผื่อใครสนใจ ที่ดาวน์โหลดไปเล่นดูนะคะ มีคนโหลดหลายคนและ ไม่รู้ใครแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคนะคะ Crypto Kids นะคะสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวจะแปะไว้แปะลิงก์ไว้
เดี๋ยวจะแปะไว้เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ sticker แนวติงตองนะคะ
โอเค ตัวต่อไปนะคะ เป็น ADA Cardano คำถามทางบ้านก็คือ ทิศทางจะเป็นยังไง จะขึ้นไหม
ไพ่ใบนี้มา
อืม
ดูเอาเอง มันจะเป็นเหมือนกับว่าแบบ
อืม
น้ำพุอะน้ำพุที่มันแบบไหลออกมาไม่หยุดนะนึกออกไหม
อืมอืม
ไหลออกมาไหลออกมาไม่หยุด คือมันเป็นแค่ตรงนี้เลยอะตรงเนี้ยไพ่ใบเนี้ยมันได้มาเกือบทุกครั้งเลยอะที่เปิดเรื่องไพ่อะ
อืม
ว่ามันจะมี เจ็ดดาบเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ เรื่องของ การแบบ โกง แต่นี่หมายความไม่ได้เขา Ada โกงนะ แต่หมายความว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะการคอร์รัปชันหรือว่าเกี่ยวกับการ manipulate อะซึ่ง ADA ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันมีผลจากการ manipulate ของตลาดอยู่ แต่ว่าตัว fundamental ของมันเองเนี่ยพอมันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องซอสใช่ไหมคะ โดยเฉพาะไพ่ใบเนี้ย มันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องความคิด ความคิดที่แม่งแบบ โคตรละเอียด โคตรเจ๋ง โคตรดี โคตร innovative โคตรแบบล้ำโคตร คือแบบ ADA เป็นเหรียญที่แบบ
อืม
ความคิดเบื้องหลังของเหรียญอันเนี้ย Cardano อ่ะ
อืม อืม
คือแม่งแบบ เทพีอะประมาณนั้นอะแต่ว่าตอนนี้มันจะมีผลจากอื่นๆองค์ประกอบอื่นๆไง แต่ถ้าถามว่าเหรียญ
อืม
ADA มันจะขึ้นไหม คือแบบ ไพ่ใบนี้มันตอบแบบ โคตรชัดแต่ว่าแบบขึ้นแน่ๆ คือแบบ
อืม
คือไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วเลยอ่ะ
อืม
คือเป็นไพ่ที่แบบถ้าถามว่ามันจะมาไหมเนี่ยแบบเงินไหลมาเทมาไหมเนี่ย
อืม
เงินไหลมาเทมาค่ะ
เคลียร์ โอเค ADA แฟน ADA ก็เคลียร์นะคะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นของคำถามของ Ethereum นะคะ ว่าเป็นไงบ้าง
Ethereum ที่ช่วงพื้นฐานของเหรียญคือมันดีอยู่แล้วเนาะไม่ต้องพูดถึง มันแล้วก็จะมีการ collaborate ที่มันแบบ work work กับอะไรหลายอย่าง Ethereum ตอนนี้ก็คือ เหมือนเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นแหละ แต่ว่าเริ่มโตขึ้นแล้ว เริ่มอะไรขึ้นแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยมันจะมีช่วงที่รู้สึกว่านอนไม่หลับ
อืม
นอนไม่หลับ เครียด คิดมากนะคะสำหรับ Ethereum
อืม
ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลย ก็ ระวังให้ดีหน่อยละกันสำหรับ Ethereum นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเทรดหรือใครจะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังไว้ให้ดี นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะเป็นสาย hodl เก็บ ก็อย่าตอนเนี้ยคือ The Fool เนี่ยคือห้ามทำอะไรผลีผลามนะ เพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ เอาเลย เอาเลย อย่างเงี้ย มันจะไม่ work นะ แต่ว่าด้วยความที่เหมือนกันเลย คล้ายๆกับของเอ เหมือนไพ่ใบเดียวกับของ Ada เลย ก็คือไพ่ Ethereum มันเป็นไพ่ที่แบบเจ๋งอยู่แล้วแหละ ในด้านแบบ เขาเรียกอะไร ความคิด
อืม
ภายหลัง ภายใต้ของการเป็น Ethereum แบบ system อันเนี้ยมันเจ๋งอยู่แล้วอะคือยังไงมัน ถ้าเกิดว่าคิดว่าแบบถือนานอะไรรอได้ คือไม่ใช่ว่าจะต้องเอากำไรวันนี้ยังไง Ethereum มันก็จะเป็นเหรียญที่แบบดีมากๆเหมือนกัน เพราะมัน
อืม
เจ๋งอะ
โอเค โอเค
ค่ะ แต่เร็วๆนี้อาจจะมีเรื่อง ปวดหัวนิดหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรวู่วามนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะก็ตัวต่อไปที่สนใจนะฮะคือ Matic ค่ะ Matic แล้วอย่าเอายังไงกับมันดี
เอาไงดีนะ อยากได้เพิ่มจังตอนนี้ Matic คือ Matic เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ พื้นฐานของมันมันผูกกับ เหรียญ ตัวอื่นอยู่อย่างแยกไม่ออก ตอนนี้หลายๆคนน่ะกำลังงกงกกันอยู่ว่าจะเอาไม่เอาจะซื้อไม่ซื้อจะอะไรไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงเร็วๆเนี้ยค่ะ มันอาจจะแบบมี เดาทางมันไม่ค่อยออกนิดนึงอะรู้สึกว่าแบบ เหมือนจะดี เดี๋ยวก็ไม่ดี เดี๋ยวก็จะพุ่งแรง เดี๋ยวก็ ไปไม่ถึงจุดหมายสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีความแบบยากๆนิดนึง
อืม
แต่ นี่คือช่วงแบบเร็วๆนี้เลยนะคะ หมายถึงว่าแบบมันจะรู้สึกแบบ
อืม
เชี่ยแมติกมันจะเอาไงวะ ประมาณนั้นอะ
อืม
แล้วเราอะก็จะรู้สึกแบบซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้องกมัวแต่งกมัวแต่งกใช่ไหมแบบเอาไง เพราะว่าด้วยความที่แบบ
อืม
มันในใจเรามันไม่ชัวร์ แต่ว่าไพ่ใบนี้เปิดออกมาก็คือ นั่งชิวๆไปค่ะ ชิวๆชิวๆรอเหรียญของคุณมันงอกเป็นเงินน่ะ
อืม โอเค
อันเนี้ยถ้าเจอไพ่ใบเนี้ยนะ
อืม
มันคือนั่งชิวๆชิวๆ happy happy ไปเลย ไพ่ใบเนี้ยไม่รู้ใคร ดู YouTube ลุงนิกไหมคะ นิกเรแกนนะคะ ไพ่ใบเนี้ยจะนิสัยเหมือนลุงนิกเลย
อืม
ลุงนิกจะบอกว่านั่งเกาไข่
อืม นั่งไป
<laughs> นั่งเกาไข่ค่ะสำหรับไพ่ใบเนี้ยประมาณนั้นค่ะ
อืม
ลองไปดู ลอง search นะคะ นิกเรแกนค่ะ ลุงนิก
โอเค
ประมาณนี้ค่ะสำหรับไพ่
โอเคค่ะ ของ มาเด็ก
หน้าเด็ก
โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะก็ถึง ตาของ Dogecoin นะคะ หรือที่ผมเรียกว่าเป็น Dogecoin หรือ fan favorite ของหลายๆคน
หรือบางคนก็อาจจะเรียกมันว่า shit coin
Shitcoin
meme coin
Meme coins
โอเค แต่ใครจะเรียกอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาดูกันอีกทีนะคะ เฮ้ยมันดูดีวะ
อืม
เอ้ย ดูดีอยู่นะ
อืม
Dogecoin หมาฮงฮงเนี่ย
อืม
คือก่อนหน้านี้ มันก็ใครจะว่าอะไรก็ว่าเหอะ แต่ว่ามันก็มีคนหนุนอยู่นะ
อืม
คนหนุนน่ะรวยด้วย
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมา มันจะเป็น feel เหมือนแบบว่า คนที่ back เหรียญเนี่ย
อืม
หนุนเราเหรียญนี้อยู่อ่ะ ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตัวเองจะเอายังไงดี get ป่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าเชียร์เหรียญนี้มาอะไรมาปั้นเด็กปั้นมา แต่ว่าด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างมันค่อนข้างผันผวนเนี่ยมันมีคลื่นลมเยอะ
อืม
King of Cup เนี่ย
อืม
คือเขาก็เหมือนนั่งอยู่เก้าอี้แล้วก็ดูทิศทางเหมือนกันว่าเฮ้ยเอาไงดีจะแหย่เท้าไปในทิศทางไหนดีในช่วงที่กระแสน้ำมันแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะมีคลื่นลมหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้คือเขาก็ยังตัวเขาเองก็ยังไม่ตัดสินใจ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ตัดสินใจ แต่ว่า เร็วๆนี้อะค่ะ ไพ่ใบนี้นี่เป็นไพ่ที่โคตรอุดมสมบูรณ์เลยนะเนี่ย ไพ่ใบนี้มันหมายถึงแบบการแบบ เจริญงอกงาม การแบบว่า อุดมสมบูรณ์เอาอย่างนี้ละกัน
อืม
ทั้งหลายๆด้านอะพรั่งพรูมากๆหลายๆด้าน เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี้ย ระยะสั้นนี้เลยอะค่ะ
อืม
Dogecoin จะแบบจะดี
อืม
แบบระยะสั้นนะ แต่ overall เป็นไง
อืม
โอ้ <laughs> ทำไมไพ่เซตนี้มันรู้สึกแม่นจังวะ เออ คือ overall เนี้ยมันดี แต่ว่า overall ของเหรียญตัวเนี้ย คือมันเป็นเหรียญที่เหมือนแบบ เอาจริงคือเหมือนแบบไร้ทิศทางนิดนึงอะแบบ
อืม
เหมือนกับคนที่ถืออะมันรู้สึกแบบ เหมือนแบบเอาไงดีว่าแบบเหมือนโดนปิดตาแบบนึกออกปะแบบทำอะไรไม่ถูกอะแบบ
อืม อืม
คือไม่รู้มันจะไปทิศทางไหนด้วยความที่ มันไม่ได้มี fundamental ไม่ได้มีอะไรอะมันเป็นเหรียญที่มีคน back อะเพราะฉะนั้นมันก็เอาจริงๆคือเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเสี่ยง
อืม
นิดนึงสำหรับคนที่จะถือแบบ
อืม
เออเราคิดอะไรกับมันแต่ถ้าเร็วๆนี้มันมี ขึ้นหรืออะไรที่แบบเป็นข่าวดีอะก็อาจจะลองคิดที่จะทำกำไรดูนะคะ
อืม
เหรียญนี้อาจจะไม่เหมาะที่จะถือระยะยาวนะคะ
อืม
ประมาณนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สามสุดท้ายนะคะก็
โอ้ย
จากที่ตลาดมัน sideway มาอยู่นานเนี่ยไอ้พวก HODL เนี่ยค่ะ พวก HODL เนี่ย ควรจะ เก็บ คุณจะทำอะไรดี เก็บเพิ่มนั่งทับมือ หรือรอไปก่อน
ใช่สำหรับเราคือสาย HODL นะคะ คืออยากจะเก็บเพิ่มค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไงดีจะเอาตอนนี้เลย หรือว่าจะรอก่อนตลาดมันจะว่ายังไง หรือจะลงอีกไหมจะลงลึกอีกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วยบอกด้วย โอ้ เฮ้ย คือช่วงที่เพิ่งผ่านมาเนี้ย มันจะรู้สึกงั้นเลยแบบโอ้ยเราจะรอดวะเนี่ยมันจะลงหรือมันจะยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ย เราที่เราก็จะแบบหลายๆคนหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหรียญที่เราถืออยู่มันโอเคปะวะอะไรประมาณนี้มันจะรอดไหมเนี่ยหลายๆคนเพราะมันลงมันก็ลงโหดนะในช่วงที่ผ่านมามันก็ยังค่อนข้างลงอยู่แล้วทุกครั้งที่มันแบบมองไม่เห็นทางอะแต่
อืม
temperance เนี่ยเป็นแปลว่า ให้เวลากับมันหน่อยให้ระยะเวลาคือแบบไพ่เนี้ยความหมายของมันคือแบบ ระยะทางยังอีกยาวไกลแต่ว่าแบบมันมีแสงสว่างอยู่ข้างหลังอะเก็ตปะ
อืมอืม
เหมือนแบบความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแม่งมีแต่ว่า มันต้องใช้เวลาหน่อยที่จะต้องเดินทางไปถึงมันน่ะแล้วก็ไพ่ The Sun คือหนึ่งในไพ่ที่แบบ โคตรดีที่สุดของทาโร่เลย เออคือ เร็วๆเนี้ยอะไรอะไรมันจะแบบโคตรดีอะ
อืม
โคตรดีมันจะแบบอารมณ์แบบ นึกออกปะดีเลเวลที่เหมือนกับโอ้ยเด็กเกิดใหม่แล้วแบบ ท้องฟ้าสดใสจังเลยโว้ยอะ
อืมอืม
จะอธิบายยังไงดีมันเหมือนแบบ เออ แบบดีมากๆแบบดีดีสุดๆเลยมาเนี้ย
อืม อืม
ถ้าไพ่ออกมาเป็นอย่างเงี้ย มัน ถ้าสำหรับคนที่อยากจะซื้อเพิ่มอะค่ะ ก็อาจจะสามารถ DCA เข้าหรือว่าค่อยๆทยอยเข้าได้อย่าเพิ่ง all in แบบก้อนใหญ่ๆให้ค่อยๆทยอยเข้าเพราะมันจะค่อนข้างนานหน่อยที่เราจะทำกำไรแบบเป็นกอบเป็นกำอะนึกออกไหมก็เหมือนกับเราถ้าค่อยๆเข้าอารมณ์คล้ายๆแบบ เหมือนหยอดกระปุกไปอะเส้นทางมันจะยาวหน่อยด้วยประกอบกับไพ่แรกๆที่เราเปิดด้วยอะว่ามัน sideway ค่อนข้างนานใช่ป่ะ
อืม
ก็หมายความว่า มันจะนาน
อืม
ซึ่งมันอาจจะด้วยบิตคอยไอ้พวกคริปโตมันขึ้นลงเยอะอยู่แล้วเราอาจจะหาจังหวะที่มันย่อก็เข้าย่อก็เข้าย่อก็เข้า
อืม อืมอืม
ค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ย
อืม
คือเท่าที่เห็นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มคือมันยังไม่มีจุดที่มันจะลงแบบตุ้มแบบลึกๆในวันเดียวเหมือนที่แบบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะมันยังเป็นเหมือนแบบว่า
อืม
ทางมัน sideway อีกนานอะ
อืม
แต่ว่าอีกระยะ แบบโกอะมันดีโคตรแน่ๆ
อืม
โอเคจะถามว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบช่วงที่แบบลงลึกแบบตุ้ม สะให้สะใจ <laughs> ให้คนกลัวแล้วเราได้ซื้อไหม ทุกอย่างมันจะเป็นอย่างช้าๆ
อืม
ไพ่ใบนี้แหละคือเหมือนกับว่า เหมือน เซตแรกที่เราถามเลยว่าแบบอีกจะนานไหมที่มันจะ
อืม
sideway คือมันจะนานนะคะ
อืมอืม
ทุกอย่างมันจะนานแต่ทุกอย่างมันจะดี
อืม
ก็สรุปก็คือ ค่อยๆ DCA เข้าเมื่อมีจังหวะ
โอเค
และกันและทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะแม่หมอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ